สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombies Fusion นะคะ มาต่อกันที่ด่านหลังคาค่ะ เอาละค่ะ อ่ะ ใส่กระหล่ำไป อ่ะ ฟาร์มไปค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ข้างหน้าเราจะใส่กระถางกัน damage ไว้ด้วย ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนทุกคน สังเกตว่าเวลาเราจะอัปเกรดอะไรส่วนใหญ่อะมันจะต้องมีไอ้พวกพริกพวกอะไรพวกเนี้ย รอแป๊บดี รอแป๊บ แล้วมาดูกันว่ามันจะผสมอะไรได้บ้างอะผสมพริก กระหล่ำพริกไม่ได้ กระหล่ำแช่แข็งก็ไม่ได้ กระหล่ำระเบิดก็ไม่ได้ แล้วทำอะไรได้บ้างเหอะ เดี๋ยว โอเค งั้นกระหล่ำกระหล่ำเอ้ย กระหล่ำผสมกระหล่ำกลายเป็นกระถางกระหล่ำเพื่ออะไร อ่ะพี่ปุ๊กก็ผสมไปก่อนแล้วกัน ผสมไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรกับมัน ผสมซ้ำได้ไหม นี่ ถึงมาวะ ยิงถึงมาวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยว ตายแล้ว ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวผสมกระหล่ำกระหล่ำผสมกระหล่ำรอบหน้าได้พีพอต ได้กระถางแน่นอน นั่นไง โอ้โห มีตัวเด้งแล้วแหละ มีตัวเด้งมาแล้ว อาจจะต้องเอาแม่เหล็กมาด้วย สรุป กระหล่ำผสมอะไรคะทุกคน อ่ะ เฮ้ย ผสมกระเทียมเหรอ กระหล่ำผสมกระเทียมเหรอ เอ้ย อย่างนี้มันก็จะย้ายข้างใช่ไหม ฉันผสมมั่วแหละ ฮึบ คนละเลนกันหรือ รอแป๊บ รอแป๊บ ตอนนี้ยังจนอยู่ ดีนะ เอ้า เดี๋ยวกระหล่ำไม่ยิงแล้ว ฮึบ ฮึบ รอแป๊บ รอแป๊บ มันไม่ย้ายข้างอะ ฉันว่าฉันต้องเอาตัวแบบเด้งๆ กันเด้งมา หรือเปล่า ข้างล่าง ของขวัญ โอ้ย เป็นตัวนี้อีกแล้ว เดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้ คือตัวนี้มันยังไม่ได้ใช้งานเปล่า มันยังไม่มีซอมบี้ที่มันจะจัดการให้อ่ะ เสียงขวัญ เออ ฮึบ โอเค ฮึบ อ่ะ ใส่ ตอนนี้พี่บุ๊กยังไม่รู้นะว่ากะหล่ำนี่มันผสมอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะ โอเค ขวางก่อน ขวางตัวเด้ง เออ ดูด ดูด ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี เดี๋ยว โอ๊ย <laughs> กวนไหม มันกวนไหม เดี๋ยวก็ตูมเลย เฮ้ย กระหล่ำอันนี้ดี ทำให้ซอมบี้เด้งตลอดเลย อ่ะรอบนี้มีข้าวโพด อ๋อกระหล่ำผสมข้าวโพดได้เลย มาค่ะทุกคน ฟาร์มค่ะ ทำไมฉันรู้ว่ามันมาทางนั้นวะ โชคช่วยมาก นี่ เอา chopper ไปจัดการก่อน ในขั้นตอนแรกๆ ต้องทำอย่างนี้ก่อน โอเค โอ้ my god ฮึบ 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ข้างล่าง chopper ฟาร์ม ตังจงมา อย่าพึ่ง ตกใจหมด โอเค เออ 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 ใส่ทานตะวัน chopper เงินจงมา ฮึบ เสร็จแล้วพี่ปุ๊กอยากจะใส่เห็ด อันนี้ ถึงไหม มันจะถึงข้างหน้าไหม ถึงอยู่นะ ถึงอยู่ ก็ใส่ของขวัญเลยค่ะ ใส่ของขวัญ เออ เริ่มสวยละ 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 อันนี้ใส่ตรงนี้ ขอเงินค่ะ ข้าวโพดผสมข้าวโพดก็ได้เหมือนกัน อ๋อ นี่ถ้าใส่ข้าวโพดนี่กระถางก็จะกลายเป็นข้าวโพด ใส่แล้วมันช่วยได้เหรอ มันช่วยอะไรได้บ้าง ฉันก็ถามเหมือนกับ จะมีคนมาตอบ <chuckles> พี่บุ๊กใส่ตัวนี้ ฮึบ แล้วก็ ของขวัญใส่เข้าไปอีก ไม่ได้แล้ว อ่ะใส่กระถางนะคะเพื่อให้ มันสวยงามแต่ไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้ อะไรเร็วขึ้นหรือเปล่า เรียบร้อยค่ะด่านนี้เรียบร้อย ต่อไปด่าน40มันมี บันได แล้วก็ไอ้พวกหัวเหล็กๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมก็คือจำเป็นจะต้องเอาแม่เหล็กไปนะคะ ขอเงินมาก่อนเร็ว โอเค กระถาง โอ้ทุกคนทำไงดีวะ เอาผิดเลน เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอตังค์ โอเคโอเค อันเนี้ยเดี๋ยวต้องทำเห็ดอย่างนี้อีกชั้นหนึ่งนะ ใส่ไปก่อน ใจเย็นๆสิ เดี๋ยวโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยว ทุกคนขอแตกไปก่อนแถวหนึ่ง ขอแตกไปก่อนแถวหนึ่งนะ sorry นะพี่บุ๊กเล่นไม่เก่งนะเกมนี้นะ ฮึบฮึบ ฮึบ แล้วอย่างนี้มันแบบ ก็ดีเหมือนกัน เล่นเห็ดแบบเนี้ยดี แล้วผสมดาว ข้างล่างไม่มีแม่เหล็ก ฮึบตูดโอเค ตัง แล้วก็ใส่ของขวัญนะ ปูม ฮึบ ฮึบ ผสม ฮึบ โอเคใส่ของขวัญปูม วางขวาง ใส่ดาว ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ดาวผสมแม่เหล็ก เรียบร้อยค่ะเล่นอย่างนั้นทุกด่านเลยก็ได้นะพี่ปุ๊กว่าชนะได้เลยนะ อ๋อต่อไปจะมีตัวที่มันจะทำลายต้นไม้ใช่ไหม พี่ปุ๊กงงไอ้ตัวนี้คืออะไรวะไอ้ตัววอลนัทเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวอันนี้ต้องวางไว้อย่างงี้ใช่ไหม ป้องกันตัวข้างหลังใช่ไหม ฮึบ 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 โอเคฟักทอง เนี่ยฉันเล่นแค่เนี้ย ฉันว่าชนะได้แล้วมั้งเนี่ย โอเค ปึ๊บ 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 ตัวนี้มันผสมกระเทียมได้ โอเค พี่บุ๊กจะใส่อย่างนี้ ด้านหน้านี้จะเป็นอย่างนี้เลย ใส่ของขวัญด้วย ปึ๊บ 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 โอเค ใส่ของขวัญ ข้างหลังก็จะใส่ข้าวโพด ให้เต็มที่เลย อ่ะ ขอเงินค่ะ จากนั้นตรงนี้ใส่แม่เหล็กไหม แม่เหล็กผสมอันนี้ได้ โอเค อัปเกรด ปึ๊บ ปึ๊บ ไอตัวนี้มันไม่ถึงเหรอ ไอตัวเห็ดชูมเนี่ยมันไม่ถึงเหรอ โอเค ใส่แม่เหล็กค่ะ มาซี มาซี นี่ข้างหลังก็จะไปเห็นอย่างนี้ผสมแม่เหล็ก โอ้เดี๋ยวไอตัวนี้ เดี๋ยวอันนี้พี่บุ๊กวางซ้อนอัปเกรดอะไรได้บ้างวะ โอเคผสมแม่เหล็ก เดี๋ยวฉันเป็นห่วงไอ้ลูกกลมๆเนี่ยลูกกลมๆเนี่ย กลมๆนี้มันทำอะไรวะ ไม่กลัว ชนะเรียบร้อยค่ะ ต่อไป ด่านแจกตังค์ใช่ไหมไอตัวนี้เฮ้ยไอตัวเด้งๆเป็นรูปแตงโมมันเริ่มจะโหดแล้วใช่ไหมเนี่ยแต่ฉันยังเล่นไม่โหดเลยอะ โอเคไป เฮ้ยเดี๋ยว ซอมบี้เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆ เออ ไงดีวะ ทันไหมเนี่ย ระเบิดขึ้นทันไหมเนี่ย โอเคขึ้นทัน คือไม่ทันได้ฟาร์มเลยอะ แล้วแถวนี้มันจะยังไงอะ โอเค พอได้อยู่พอได้อยู่ทุกคน อ้าวแล้วทำไมซอมบี้ไม่มา เราน่าจะเล่นผิดนะคะ mission นี้น่าจะเก็บเงินนะ ว้า โอ้ยใครจะไปทัน ฉันไอตัวเนี้ยมันต้องคอยเก็บเงินใช่ไหม ทำไมซอมบี้ไม่มา เฮ้ย กลายเป็นทานตะวันสองหัวได้ แต่กำลังสงสัยว่าทำไมซอมบี้ไม่มา พี่ปุ๊กขอกลับไปที่โหมดของ ภาษาอังกฤษก่อนละกันนะคะ ว่ามันเล่นยังไงเพราะภาษาจีนอ่านไม่ออก เดี๋ยวนะ set plant take look at the new เดี๋ยวนะ stop ยังไงวะ Click on the coffee bean แล้วใช้ hotkey in the bottom left corner to screen to use on the อ๋อ เอาถั่วนี้ใส่เข้าไปในกระหล่ำใช่ไหม อย่างเงี้ยเหรอ โว้ ไหน โว้ อีนี่ก็เท่เกิน ไม่ได้เอา กระถางมา เอาวะ ไหนๆก็ มันโปรแล้ว ฉัน ฮึบ เดี๋ยวนะ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ไงนะ ใส่นี้หนึ่งครั้งฮะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผิดอันต้องเป็น chopper อันนี้ปะ อันนี้ปะแล้วเอานี้ใส่นี้ปะ มันจะเป็นตัวนี้ใช่ปะตัวนี้ที่เทพใช่ไหม เออ เดี๋ยว อ่ะทำอย่างนี้ทุกอันเลยแล้วกันนะ มันก็จะเทพอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดเล่นดะโหมดอย่างนี้นะคะ โหมดภาษาอังกฤษพี่ปุ๊กก็จะเทพอย่างนี้ เออ เดี๋ยว อันนี้ต้องย้าย กระหล่ำทีนี้เอา coffee bean ใส่นี้ได้ไหม ไม่ได้ ใส่เนี้ย ใส่ตังก็ไม่ได้ ตัวนี้เอาอันนี้ไปผสมตรงนี้ โอเค แค่นี้น่าจะเทพแล้ว ส่วนนี้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้พี่ปุ๊กเคยเห็นว่าถ้าเกิดเอาอันนี้นะคะ ผสมเชอร์รี่2อัน ใช่ไหมแล้วมันก็เอาลากมาผสมกับไรเฟิลนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ชนะแล้วเนาะ อ่ะ coffee bean ใส่ คือต้องรอมา รอเดินมาหน่อยนะทุกคน เฮ้ย อัปเกรดตัวสปิกตัวผักกาดอัปเกรดอะไรได้อีกไม่ได้ละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ นี่ มาดูข้าวโพดนะคะว่าอัปเกรดอะไรได้บ้าง ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ของขวัญอัปเกรดได้อีกอะไรอัปเกรด เป็นแตงโม โอ้ คือแสดงว่าอาจจะเอาไปผสมกับแตงโม อะไรประมาณนี้ โอเค อีกนาน นี่ speed เร็วสุดแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ปุ๊กคง ถอนเล่นดีกว่าถอนทานตะวันเล่นละ เอามาฝึกผสมกันดีกว่า นี่ฉันชอบอันนี้ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดแล้วนะ ฝึกผสมกระเทียมไหมกระเทียมผสมอะไรได้บ้าง ใส่ของขวัญ โอเค ลองกระเทียมอีกรอบหนึ่ง ผสมของขวัญค่ะ ได้เท่าเดิมเลย ฮึบ ฮึบ ใส่เข้าไป ทำได้แค่นี้แล้วทุกคน แฟลกสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ไงไอตัวนี้ไง โอ้ยกระโดดไกลเกินไปเปล่า เห็นปะเห็นมันกระโดดปะ มันกระโดดจากนี่มาเด้งมานี่เลย โอเคเรียบร้อยค่ะ หมดยัง หมดยังจบที่42นะคะน่าจะมีอีกนิดนึงเอาไว้ต่อ EP หน้านะคะขอบคุณค่ะทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะเจอกันใหม่พันหน้าค่ะบ๊ายบาย